เช็คเสียงให้ได้
ไอ้ส่วนวะ โอ้คนเมืองไรเนี่ย
ดีพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะ
อันนี้ว่าเกิน50คนนะเนี่ย
เข้าสู่ การ สัมภาษณ์นะครับแถลงข่าวนะครับกับสื่อนะครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆช่องต่างๆฝากเปิดไมค์เลยจ้ะ
นี่อย่างกินข้าวยัง
เดี๋ยวนะครับนับ5 4 3 2แล้วสตาร์ทกันพร้อมๆกันนะครับ
ได้เฮงๆจับน้ำเนี่ย กินข้าวไป ผมอยู่กับตรงนี้โดนแล้วเด้
เปิดไมค์ได้เลยจ้ะกล้องเช็คเสียงครับ
มือหน่อยๆเนาะ ได้ยินข่าวว่า โลกขนที่ดีเด่น
ไม่ใช่
ต้องเป็นโลกคนไหนแข็ง โลกคนไหนแข็งพอนี่ที่ดีเด่นมือหน่อยๆ ไปได้ที่สัมภาษณ์
ขอเรียนเชิญนักแสดงผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับ ที่ backdrop นะครับตอนนี้กล้องทุกกล้องพร้อมแล้วครับ
หิวข้าว
ขอบคุณ ไทยรัฐ ในเอนเตอร์เทนช่อง 9ท่าน 7เวิร์คพอยต์อมรินทร์ สำนักข่าวทุกช่อง มากันเยอะมากโอ้โหเพียบ
โอ้โห
ถ่ายรูปก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ฮอดว่าโอ้โห
ถ่ายรูปก่อนนะ
โอ้โหนี่ไง
โอ้โห
โอ้ย
เสียงที่ทุกคนจดจำ
เสียงที่นี้จำได้แล้วโอ้โห เขาเปิดไปเพิ่งโอ้โหก็ตื่นขึ้นกัน
ต้องนะ ต้องนะโอ้โห
ที่โอ้โหยัง
กินกาแฟเหรอกินแต่เมื่อเช้าแล้ว
ช่วยกันถือแล้วกันเนาะ
อยู่ซื่อๆเขาโอ้โห
โอเคขออนุญาตการศิลปินเนาะ
เมื่อแรกวัดมีรับเชิญนั่นไปอันเปิดเสียงวิหก
โอ้ไปปะไป
ไป
มาถือ
เลย
ไปครับ
อันหนึ่งเบลอยู่ไหนเบลลูก
ก็เลยว่าแมนก็เลยหนีแบบว่าสิ
เบลนี่พาดาลูกมาเร็ว
ไปนอนอุดรเลย
นอนอยู่อุดรเลย
เบลมาถือไม้อมรินทร์อันหนึ่ง
แล้วกลับพร้อมกันกัน
พอกันเมื่อแรง
พูดกันสั้นๆกันได้ถือเบลมาถือนี่
จะ ลอยไปเลยเดี๋ยวนี้บอกบอสนะ
แล้วส่งไมค์กันนะ
เยอะลอยไปเลย
ไม่เสร็จพิธีแล้วแหละ
เสร็จก็เสร็จให้มันเสร็จก่อนแล้วจังไป
หัวหน้านกพิมพ์มาผลพวกไฟเราก็จะนอนเลย
โอเคอุ๋งอิงมาลูก
เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ได้เตรียมตัวและเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามาเด้
เดี๋ยวส่งไมค์กันนะครับส่งไมค์กันนะ
ตามมีตามเกิดได้พี่น้องพอกันมาแรกครับ
หมู่แรงก่อนเดี๋ยววันจันทร์ไปพ้อกันญี่ปุ่นอีก
ศิลปินนักร้อง นะครับที่มาร่วมงานก็มีส่วนที่จะแสดงด้วยนะครับ
ใช่เสร็จกัน น้องหานต่อ
ดังนั้น นะครับทุกค่ายเลยนะมายืนตรงนี้นะครับเป็นช่วงการเก็บภาพนะครับออกสื่อข่าวทั้งสื่อหลักแล้วก็ในสื่อเพจด้วยนะครับ
ต่อหนองหานเลยนะต่อหนองหาน
เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะจ๊ะโอเคทุกคนจ๋า
เขามาหอดเลย
ทุกคนจ๋ามองกล้องนะจ๊ะมองภาพนิ่งนะจ๊ะอันนี้เป็นภาพนิ่งนะจ๊ะ Love you โอเค กล้องนะครับกล้องหลักนะครับกล้องหลักนะโอเคทุกคนออกครับทุกผู้ไม่เกี่ยวข้องออกครับ มา ให้บอสโจถือไมค์ไมค์นี่เหรอ เอาไมค์อมรินทร์เหรอเอาไมค์อมรินทร์อยู่ไหน อ๋ออยู่ข้างหลังมาใครที่ถือไมค์ขอส่งบอสโจข้างหน้าหน่อยครับไทยรัฐช่อง 9อมรินทร์ครับโอเค เบลเอาอุ้งอิงจากอุ้งอิงถือไมค์อมรินทร์อีกอันหนึ่งดีกว่า ที่เป็นสำนักข่าวนะครับ โอเคเบลเอาเบลให้อุ้งอิงถืออุ้งอิงถือสองไมค์บอสโจถือของช่อง 9หน่อยจ้ะอยู่ข้างหลังส่งมาเลยครับบอสโจถือของไทยรัฐทีวีด้วยครับ โอเคไหมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดระเบียบให้โอเคมีใครอยู่ข้างหลังแล้วถือไมค์ไหมจ๊ะส่งไมค์มานะครับทุกไมค์จะได้อยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่างั้นเดี๋ยวเสียงไม่ได้นะครับโอเคไหมครับมาถ่ายภาพนิ่งก่อนนะจ๊ะที่รัก
เอาโต๊ะจีนมาหนึ่งชุดครับโต๊ะจีนหนึ่งชุด
โอเคขอกล้องไปท็อปหน่อยนะครับ เรียนเชิญศิลปินทุกคนนะด้านหลังเลยนะฮะเป็นสัมภาษณ์ไมค์รวมหมู่ วัดสิงห์วัดโดนไปไหนจ๊ะ และศิลปินทุกค่ายเลยนะจ๊ะ ใครรู้ว่าเป็นนักร้องกรุณารวมตัวด่วนที่ Black Dog ตอนนี้นะฮะมาข้างหลังเลยฮะออกกล้องออกกล้อง ทีมนักแสดงนะฮะ
ตัวนี้เลยครับโต๊ะพี่สิงห์โต๊ะจีนมานะครับ สำหรับแขกคนไหนที่ นะครับต้องการที่จะรับประทานอาหารนะครับตอนนี้ ฮะ
โอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไอถือหน่อยลูกโอเคถือไว้อันหนึ่ง โอเคนะครับพร้อมนะครับกล้อง speed ทุกสื่อนะครับ พี่ท็อปจะเงียบเสียงจากไมค์หลักแล้วนะฮะโอเคครับ5 4 3 2 speed ครับ
โต๊ะจีนให้หลวงพ่ออีกหนึ่งชุดนะครับ
คัดบัตรก่อนกรุณาอย่าใช้เสียงครับตอนนี้ห้ามพูดเสียงออกลำโพงนะครับเพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์สื่อทั้งหมดครับของเงียบก่อนครับ ขอใหม่อีกทีนะครับเทค2ครับ5 4 3 2ครับกล้องไปครับทุกช่องครับ
ดีใจครับแล้วก็ ตื้นตันใจครับแล้วก็ ขอบคุณผู้บริหาร ทั้ง เจ้าของค่ายเพลง ทุกค่ายแล้วก็ ศิลปินทุกคนที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับงานบวงสรวงครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ ทุกคนเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องที่มาวันนี้เยอะแล้วก็ไม่ได้มาอีกติดงานอีกเยอะนะครับวันนี้ดีใจครับปลื้มใจครับ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมได้ทำในสิ่งที่ ครั้งหนึ่งเคยคิดไว้ว่าอยากสร้างหนังอยากเป็นหนัง ถามว่าคาดหวังอะไรมาก ทุกการทำก็มี คาดหวังนะครับแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่นำกับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับแฟนๆนะครับที่จะร่วมกันสนับสนุนกับ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่ผมนะครับมีเจตนาที่จะ เผยแพร่หรือมาตีแผ่นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานหรือว่าหมอลำครับแล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะหมอลำเป็นศิลปินนะครับทั่วไปของภาคอีสานเฮาครับ ทุกๆแผนกทุกๆสาขานะครับก่อนที่ทำการแสดงก็ย่อมมีครูมีบามีอาจารย์
คำว่าคายอ้อ ภาษาคนภาคกลางยังไม่เข้าใจคำว่าคายอ้ออธิบาย
คำว่าคายอ้อนะครับในบทนิยามนี้นะครับก็คือ ครูบาอาจารย์ครับหรือ สิ่งของเซ่นไหว้เทพยดาหรือครูบาอาจารย์ที่หลายๆคนนะครับ ศิลปินศิลปะนะครับ ก่อนจะทำการแสดงก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือนะครับมีคายอ้อกันแทบทุกสาขาของศิลปิน เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ศรัทธาของศิลปิน
เป็นความเชื่อของเรา
เป็นความเชื่อของเราศิลปิน ยกตัวอย่างเช่นภาคกลางก็จะเป็นพ่อแก่แบบนี้ครับของอีสานเฮาก็เรียกว่าคายอ้อ
อีกประเด็นหนึ่งครับบอสโจครับ เวลาน้องร้องเพลงบนหน้าเวที แล้วมีดราม่าเกิดขึ้นบอสโจมีวิธีรับมือ ยังไงครับ
อันนี้เกี่ยวกับอะไร
เวลาน้องขึ้นเวทีร้องเพลงหน้าเวที
น้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
บอสโจแล้วจังหวะนั้นมันมีดราม่าขึ้นมาบอสโจมีวิธีรับมือยังไงครับ
ก็ลงมาบอกลูกครับว่า สิ่งไหนที่ไม่พอใจก็คือปล่อยผ่านเราก็อย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันก็มีนานาจิตตังมีคนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับฉะนั้นก็คือยึดในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดดีทำดีแล้วสิ่งที่ดีตามมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ถามน้องนิดนึงนะฮะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของน้องที่เล่นหนังนะฮะ รู้สึกตื่นเต้นไหม การที่จะเป็นหนังเรื่อง
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ดีใจนำ
คิดว่า เรามั่นใจประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ในการเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณพ่อโจให้อะไร ความรู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างในการ ต้องอยู่หน้ากล้องกับหนัง
แม่ก็ แต่ว่าหน้าท้อง ก็ได้มาปรึกษาจากพ่อแล้วก็พ่อที่เพิ่นผ่านสื่อมา
คุณพ่อแนะนำอะไรน้องมาครับ เวลา
หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ เรานะครับพ่อลูกได้ผ่านมาสู่ หลายเรื่องราว คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ลบบ้างหรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างเราก็ก้าวข้ามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับต้อง ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจ กำลังใจนะครับเราพยายามที่จะนะครับ ว่าตอบโต้เนาะ นะครับว่าตอบโต้ในทางที่ โต้เถียงเราก็น้อมรับคำขอบคุณด้วยความเต็มใจนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
บอสโจครับสอบถามเลยครับ อยากรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสไหมครับ นอกจากคำว่าลี้ลับแล้วจะมีตลกอะไรอย่างนี้ให้พวกเราดูไหมครับ
โอ้ผมมาภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมจัดให้เต็มนะครับครบอรรถรสเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนพ้องน้องพี่สายอีสานเฮาสายห้ามาหมดเลยครับแทบทุกคนในภาคอีสานเลยนะครับ ห้าคือห้ามวลคือมวลโศกเศร้าคือโศกเศร้านะครับส่วนเรื่องนะครับความรักหรือ แบบตื่นเต้นน่าระทึกมี
อืม
ในเรื่องนี้นะครับครบอรรถรส อันนี้คือพระเอกนะครับ ท่านพี่อ๊อฟสุรพล ผมเลือกคนนี้ก็เพราะคือได้คุยกับผู้กำกับ นะครับคือน้องตอนนี้ก็
กล้องฮ้อนขนาดเลย
กำลังมา ครับแล้วก็น้องเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็มีความสามารถ ที่เรามองว่ามันเข้ากับบท เข้ากับตัวหลักๆของที่เราดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ร้องรำได้แล้วก็บอกอีสานได้นะครับแล้วก็น้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมสีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็น้องฝากฝังมาตั้งแต่วันแรกน้องเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาเราด้วยเราก็ เห็นความสามารถของน้องด้วยมีความโดดเด่น มันเข้ากับบทมากก็เลยต้องเป็นพ่อให้เป็นออฟสุรพลคนนี้ครับ ส่วนน้องเบลนะครับ น้องเบลนิพาดานะครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับคนนี้ ว่าธรรมดาครับแล้วตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่ นะครับช่องดังในตอนนี้แล้วน้องมีประสบการณ์แล้วก็ร้องรำได้ด้วย นะครับแล้วก็อายุ ที่ เป็นเรื่องราว นะครับ คร่าวๆหรือคล้ายๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าผู้กำกับได้เขียนบทมาก็คือหา บุคลากรที่เป็นนางเอกอายุ คล้ายๆหรือเท่าๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับที่ว่าเกินกันหลายครับแล้วก็มีความสามารถร้องรำได้บอกอีสานยังฉะฉานหรือออกในเมืองจากหน่อยแน่แต่ว่ามีกลิ่นอายเท่านั้นเสียงเพลงเสียงลั่น
ฮ้อนตอนนี้ ของบอสนี่
เพราะแล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็คือน้องเบลนิพาดา
อัดเลยบ่
เบลครับน้องเบลครับจากกรณีซีนร้องไห้เยอะมาก
โอ้ย
อันเนี้ยเราต้องตีอกขนาดไหน
เอามือเอามือ เอาหยัง เอ็ดยี่สิบกว่า มันคือห้องเร็วจัง โอ้ นี่ก็บ่ทันได้หยุด โอเคครับสัก